ปริศนาฟ้าแลบ มันคืออะไร
อะ
อีกทีเดียวแล้วคุณฟังดีๆนะ มันคืออะไร
สับปะรด
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
ลูกเขียวๆแหละแม่ปลูกทั้งที่นอนที่นี่ลูกเล็กๆแต่มันหวานไม่มีเมล็ดน่ะ
ให้ถูกขึ้นมา ไปต่อไปมัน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 หรือมันไม่มัน
อืม
เข้าใจภาษาไทยไหม
ก็รู้อยู่จะมาถามส่งเดชอยู่นั่นแหละ
นี่คุยกันหรือตอบแล้ว
ตอบ
ถูกต้อง ไปต่อถ้ามันไม่มันจะเรียกมันว่ามันหรือไม่มัน
มันถามคำถามแบบนี้
คุยหรือตอบ
ตอบ
ถูกต้อง หมดภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
แอปแอปแอป
อ่ะทำไมไม่คิดเลยอ่ะ ถูกต้อง